กแวนนะหลีตาอยู่เสี่ยงหายคูก้าเองต้องยิ้มอยู่นู่นกีเซี่ยงหายมาคูก้าตัดเองเข้ามาปวดตาปวดตาปวดตา เข้ามาเปลี่ยนเปลี่ยนคนดีกว่าคนก็ไม่อยากคุยกับฉันสวัสดีครับวันนี้ครูก,ก้าจะมาสอนเรื่องอะไรดีนะเอ้ยเนียนไหมเป็นครูก้าได้ไหมไม่มีแว่นด้วย <laughs> สวัสดีครับเอา้าพี่เจ็ดพี่เจ็ดมีแต่คนเรียกพี่เจ็ดอ่ะ,อะมีแต่คนเรียกพี่เจ็ดถ้าพี่เจ็ดไปพี่เจ็ดมองไม่เห็นนะตรงเนี้พี่เจ็ดไม่ได้เอาแว่นมา ไม่มีคนเรียกฮิ๊กี้บ้างเลยเหรอครับฮิ๊กี้สวัสดีครับทุกคนเร็วๆ,ๆ,ๆ,ๆเร็วๆเร็วๆเร็วๆรีบสักทายมานะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วสวัสดีครับทุกคนทำอะไรกันอยู่คิดถึงเหมือนกันนะครับถึงเหมือนกันนะครับสทุกคนเลยเปลี่ยนคนเ,เปีนน่นไ,ไม้ไม้ไม้เร็วไม,ด <laughs> มด้ดิวมีแต่เดียว ดี๋ยวสวัสดีครับโอ้โหโัโหคนเดียวอยู่ไหนพอดีคนเดียวอยู่คนเดียวอยู่นี่ครับแต่เฮียอีเมื่อกี้เฮียอี่น,นี่นีคนเดียวไปไหนเฮียอ้กรรมกรเขาเรียกว่าคลาอ,องคลองทีละคนทีละคนพอโอเคครับฮันตอนนี้ไลฟ์นี้เป็นของคนเดียวเลยครับอ,องเดียวลูกสวัสดีครับตอนนี้กำลังรองคุณไม้มาอยู่นะครับผมตอนนี้ คุณมายน่าจะกำลังให้ให้พี่เจดเรียกแบบไปรับนะครับอุ้ยเรียกลรถไปรับขายของให้เขาแล้วหนึ่ง,งจุดอะไรอีกแล้วสวัสดีนะคะไหนมีใครคิดถึงไงออี้กับพี่เจดเราบ้างครับมั่มมั่มยังงับ ยังไม่หม่ำๆเลยครับหมดเวลาครัใครถึงยิ้มกับพี่แม็กซ์บ้างครับทีละคนสิหมายชมยิ้มอะไรยายาคม็บเหมชมหมายชมเด้อสองสามโอเคโอเคหมดเวลาแล้วหลายมีสนุกอ่ะสวัสดีครับเหมือนเหมือนเวียนไป เป็นไงบ้างครับกับอีพีเมื่อคืนครับเราเข้ามาพร้อมกันเลยไหมสี่เราคนที่เาคน๋อป็นไาครับตอนนี้ก็ตื่นมาเวิร์กช็อปอีกทีหนึ่งครับเพราะว่าช่วงนี้กําลังเป็นช่วงที่ทุกคนกําลังเตรียมตัวทํากันบ้าน่างหนักหน่วงหมดเวลา ใช่ช่วงนี้เวิร์กช็อปกันอย่างหนักหน่วงมากต้องต่อเลยนะบอกเลยว่าตอนละแต่ว่ามันเป็นอะไรที่รู้สึกสนุกมากครับเพราะว่าเรามีเวลาใกล้จะเปิดกล้องแล้วนะฮะเราก็เลยต้องทําอะไรให้มันเต็มที่ที่สุดครับดีมากค่ะขอบคุณครับสินเสมอน่ารักมากขอบคุณนะฮะเฮียอีก็น่ารักนะคะผมชมไม่ทันกันละสิเป็นกันไม่ทันละนี่เลยกินข้าวยางมูหมดเวลาหมดไปมากกินข้าวยางมู ไม่ไม่รู้มูกินข้าวยังแต่เฮยกินนะครับอ๋นะอเฮยถานแล้วนี่พี่แมก็กหัวใจส่งหัวใจพี่แม็กสู้สู้สู้สกับเอ่อเวิร์กช็อปใช่ไหมครับจบละสศนีเธอไม่บริสุทธิ์แล้วศี <laughs> <laughs> ีเขารู้กันหมดทั้งโลกแล้ว่าเธอ <c oughs> แต่เธอยังปักตะใครได้อยู่นะศีีใช่แสดงว่ายังยังยังอยู่อะไม่เป็นอะไรอะ กันเหมือนคนมาแล้ว้างเลยอฮ้ยคนนี้ที่เราคอยสดใสมากๆบีบีคิดถึงอย่างเลยลูกคิดถึงหมดเวลายสวัสดีครับน้องไม้มาแล้วครับอุ้ยเช็ดเล่นไหมแรงนะแรงเช็ดเล่นก่อนเลยนี่ครับน้องไม้ตอกบัตรเข้าห้องเวิร์กช็อปแล้วครับนี่ หรือว่าน้องเหนือดีน้องไม้ครับน้องไม้น้องไม้ไใครมาเอ่ยใครมาเอ่ยเนี่ยอยู่นะวิ่งขึ้นมาเนี่ยก็ต้องวิ่งมาวิ่งแหละถึงไม่วิ่งจริงแอนดิ่งเหมือนวิ่งหน่อยสวัสดีครับเตอร์คิดถึงน้องนัดตื่นกินหมดเวลาอ้าวอ้าวหมดเวลา ีคือต่อคิวกันเลยใช่ต่อคิวครับตอนนี้ก็น้องไม้มาแล้วฮะต้องไม้เพิ่งวิ่งมาจากคอนโดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะแต่ว่าเดี๋ยวสักพักเราน่าจะเริ่มเรียนกันแล้วตอนนี้คนครบแล้วฮะหมดเวลาไม่ออกเลยไม่ออกนะมารวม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 ถอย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  เอาน้องหม้ยหายแล้วครับครบแล้วนะฮะวันนี้เรามาเวิร์กช็อปกันแบบข้ามเส้นใช่แบบข้ามเส้นข้ามลายดื้อเฮียคนกลางสี่คนนะครับก็พี่เจตต้องหาวัสนุเอาไงดีดื้อเฮียคนกลางหรือพี่เจตงาวัสนโอเควันนี้เราไปเวิร์กช็อปกันก่อนแล้วกันนะคนกลางของดื้อไฮะดื้อเฮียพี่เจตดื้อหรือเปล่า พี่เจดื้อนะเฮียวันนี้ทำไมถึงมาเรียนด้วยกันนะ่ะคนละเรื่องทำไมมาเรียนด้วยกันเพราะว่าน่าจะเป็นเครื่องมือที่จะไปใช้ในแต่ละเรื่องครับใช่ครับใช่ใชเป็นเครื่องมือเดียวกันเพื่อเอ่อเครื่องมือสําหรับแบบมันเป็นศาสตร์เดียวกันก็เลยต้องมาเรียนพร้อมกันครับครับสา์มือใช่โอเคโอเคถ้างั้นเที่ยงแล้วมาหม่ำข้าวด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปขอตัวกัน ไปกินข้าวก่อนเฮ้ยเอาไม่เรียนแล้วหรอข้าวเดี๋ยวพวกเราไปมั่มด้วยไปมั่มมั่มก่นดีกว่าใครเรียนครับเดี๋ยวไปไปนะครับพวกเราสู้ๆครับไปาปพวกเราสู้ๆครับปล่อยได้เองใช่อเครับพวกเราสู้ๆครับ